ทุกคนอยากจะบอกว่า ไอจีกลับมาแล้ว สวัสดีครับ เฮ้ยชอบฟิลเตอร์นี้มาก ทุกคนอยากจะบอกว่า ไอจีเข้าได้แล้วครับผม ทำแบบเดิมเลยเขาส่งรหัสมาแล้ว สวัสดีพี่กล้า แวบมาไลฟ์แป๊บหนึ่งครับ วันนี้ทำงานไหม มีจ้า แวบมาไลฟ์ครับผม บอกว่าจะบอกทุกคนว่า ไอ จี เข้าได้แล้วเฉยๆ พี่กล้าทำอะไร ทุกคนทำอะไรอยู่ครับพี่ส้มสวัสดีครับขอบคุณครับ <laughs> เมื่อกี้เจอพี่ส้มแล้วก็บอกว่า <laughs> พี่ส้มเนี่ย ไอ จี ผมเข้าไม่ได้เลยรหัสไม่ส่งมา ทันใดนั่นแหละรหัสก็ส่งมาเลยงงมากตลกดี ใช่ครับผม ไปช่วงเช้ามาแล้ว เมื่อคืนเห็นเอ่อ กองอานนท์ออกกองไนท์เหรอครับคิวไนท์ฝาก ฝากอานนท์ด้วยครับ หนูไปไหนหนูไปถ่ายอ่าละครซีรีส์จ้าแล้วก็มีงานต่อเห็นว่า คิดถึงจริงหรือเปล่า สามสิบโอ้โหพูดอายุแล้วฮะใช่ครับสามสิบปีแล้วครับ Love for Myanmar มิงกะลาบา ดีๆด้วยนะพี่ ดีๆอะไรเอ่ย ทุกคนทำอะไรอยู่วันนี้วันนี้วันอะไรอ่ะ ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อยค่ะเพิ่งเข้าค่ายมา เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ สนุกสนุก enjoy happy happy นะ ทุกคนแต่ตอนนี้หิวข้าวมาก รอดู sound check คืนนี้ อ่าฝากด้วยครับ คิดถึงเหมือนกัน ตอนนี้ตอนนี้ใครทำงานอยู่บ้าง ถ้าใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่แล้วทำงานอยู่แปลว่า แอบมาดู เป็นลองโควิดไหมอยากตรวจอยู่เหมือนกันครับผมเหมือนใครที่เป็น โควิดสองรอบมันต้องไปตรวจเช็คปอดใช่ไหม นี่เดี๋ยวหา วันนั้นไม่ได้ไปตรวจอ่าสุขภาพประจำปีครับผม เดี๋ยวหาวันไปตรวจใหม่ครับ ไป ไปครับผม คิดถึงพี่ซีมากๆคิดถึงจ้า แอบมาดูแป๊บหนึ่งบ๊ายบาย หนูถ่ายซีรีส์ครับ มีอาการอะไรไหมเหรอรู้สึกเจ็บเจ็บคอนิดนึงเจ็บคอนิดนึงอยู่ครับผมเสียงยังไม่ค่อยกลับมา เย้ไอจีนี่ปิวทุกคนให้ไอจีปิวนี่คือแบบ ร้องไห้ร้องไห้จริง ฟิล์มธนภัทร your friend ใช่รู้จักฟิล์มมาสมัยแบบโอ้โหนานมากแล้วครับ กินข้าวตอนเช้าแล้วตอนเที่ยงยังไม่ได้กินเลย ไปแล้วนะพี่ซีบ๊ายบายจ้าตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะจ้า Speak English a little bit. How do you feel today? It's okay. I'm fine จ้า Hi baby. Love you so much. ไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีสู้ๆจ้ะ Take care ครับผม สวัสดีที่รักอืม Daddy อุ้ยเป็นพ่อ น่ารักไงเป็นพ่อ ขอเมนูตอนนี้หน่อยครับ อยากกินอะไรครับอยากกิน อยากกินอาหารตามสั่งอ่ะอยากกินอะไรง่ายๆอาหารตามสั่ง อยากนวดด้วย Have a nice day. Me too ครับ Hi Malaysia friend. <laughs> Love you.
My sweetheart. Yep. มากีตาคณะโอ้ยคณะหมูกรอบแล้วครับ อยากกินคะน้าหมูกรอบเหมือนกัน ไม่ได้ ช่วงนี้กำลังทุกคนช่วงนี้คือแบบหงุดหงิดตัวเองอย่างหนึ่งมาก อยากจะฟิตเนส <laughs> ไม่มีเวลาไปเล่นฟิตเนสไม่ใช่ไม่มีสิมีมีแต่หมายถึงว่าวินัยมันยังไม่กลับมา ก็เลยแบบว่า ต้องฮึบตัวเองหน่อย ว่าแบบเสร็จงานว่าจะไปเล่นฟิตเนสทุกครั้งให้ได้แล้วก็จะพยายามแบบว่า คุมอาหาร คุมคุมมากขึ้นแต่ก็กินไปเรื่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวนี่นี่ไปซื้อเสื้อผ้าออกกำลังกายมาเพิ่มครับทุกคนโละเสื้อผ้าออกกำลังกายเก่าในห้อง หมดเลย แล้วก็ซื้อเสื้อผ้า นักกันนักกันทำอะไร
ไม่ป้าเอาเวลาไหนไม่
ซื้อเสื้อผ้ามาซื้อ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 ชุดแบบซื้อมาเยอะ
ไว้ก่อน
ซื้อไว้ก่อนจะออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาออกซื้อมาเยอะมากทุกคนซื้อแบบ ซื้อแบบยกเซตอะคือแบบ เสื้อผ้าเก่าที่เคยออกกำลังกายในห้องใช่ไหมกางเกงรองเท้าเสื้อยืดโละทิ้งหมดเลยแล้วก็ซื้อมาแบบ สิบตัวสิบกางเกงกางเกงเกินสิบตัวเสื้อเกินสิบรองเท้าซื้อมา สามคู่ถุงเท้าอีก แล้วยังไม่มีเวลาไปออก <laughs> กำลังจะหาเวลาออกกำลังกายครับทุกคน ตอนนี้อะครับตอนนี้ว่ากำลังจะไป เพิ่งทำงานเสร็จครับกำลังจะไป ดาวเพลิง <laughs> ไปดาวเพลิงครับ ดาวเพลิงคือตัดผมครับ พานูนูไปออกกำลังกายด้วย นี่ก็บอกว่าหนูหนูหนูออกกำลังกายกับเฮียไหม นูนูไม่น่าจะออกกำลังกายนูนูน่าจะพาไปกิน อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นูนูออกกองนะครับผม Hi from Germany Germany is Ribadit ไม่ ดาวเพลิงคือเอาผมข้างๆกับข้างหลังลงอะครับ ไม่ให้มันชี้ สวัสดีวินคนดู สิบเค ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคนสบายดีกันไหม Take care ครับผมเดี๋ยวจะถึงแล้วครับแวบมาแวบมาบอกทุกคนว่า ไอ จี เข้าได้แล้ว ก็เลยมาไลฟ์ ไลฟ์แบบไม่มีสาระ นะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เอ่อ support นะครับผม support ซีพฤกษ์แล้วก็ หนูนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ ทำงานหนักเก่งมาก love you มาก ติดตามตลอดแอบดูอยู่ไกลๆสวัสดีครับผมเดี๋ยวไปแล้วทุกคนเดี๋ยว ถึงแล้ว นะครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับผมเราไว้เจอกันครับผม <laughs> ใช่ไปหาพี่พันธุ์เอาพี่พันธุ์ลง story เหรอ <laughs> คิดถึงเธอค่ะ เจอกันครับผมเดี๋ยว ไว้มาเมาท์มอย บ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกัน อึ๊บ Miss you ครับ take care ด้วยทุกคน เดี๋ยวเจอกันครับ